จะบอกเธอวันนี้ให้เธอฟัง yeah ก็หวังว่าไม่ช้าเกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ ฉัน รัก เธอ
อืม มา <laughs> มาเป็นริงโทนอีกแล้ว
มาทีละตอน <laughs> ทีละตอน
ร้องลูกทุ่งได้ไหมครับ
คืออย่างเงี้ย
พอได้
ขอลูกทุ่งสักตอนหนึ่งฮะ
ค่ะ ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา อัตตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกไข่กะสุรา
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะน้องฉีกขาเลยน้อง ถอด
สวัสดีครับ
กางเกงฉีกขา
เห็นผมหน้าอ่อนๆนี้ไม่ได้มา Audition นะครับ <laughs> เราจะมาพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผม เพราะว่าในห้องนี้ก็เต็มไปด้วยความเครียดนะครับ แต่ว่ามันก็ควรจะเป็นอารมณ์นี้ถูกไหมฮะ การมา Audition เนี่ยนะครับ อยากจะคุยกับคณะกรรมการนิดหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ ยี่สิบสาม คนที่ผ่านมา พี่แมวครับ
<laughs> พร้อมใจโยนกันมาตรงนี้
<laughs> ทุกคนชี้ไปทางพี่แมวหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ ก็ก็ เห็นใจนะครับ เพราะว่าไม่เคย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ มา Audition กันสดๆนะมาจากคลิปใช่ไหมครับ
ครับผม
พอมาเจอบรรยากาศแบบนี้มันกดดันเหมือนกันทำตัวไม่ถูกอ่ะบางคนทำตัวไม่ถูก
อืม อืม
ไม่รู้จะยืนยังไง เพราะว่าที่ส่งมาในคลิปเนี่ยบางทีอยู่ในห้องน้ำอยู่ในครัว อยู่ในห้องนอน เตียงอะไรเงี้ย
อ่า
ที่นี่มันคือแบบว่ามันนั่งแล้วแบบมีมารร้ายสี่ตัว
โอ้โห
<laughs> นั่ง นั่งคอยจับผิดอยู่อะไรเงี้ยก็เห็นใจนะครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็อยากจะให้ตั้งสติกันให้ดีๆ เพราะว่าการที่เราเดินเข้ามาประกวดร้องเพลงเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่าเรามาประกวดครั้งครั้งแรกแล้วเราจะได้เลย จริงๆแล้วมันต้องผ่านการ การด่า <laughs> การ การจิกการอะไรอย่างเงี้ยมาพอสมควรแล้วแล้วมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราถึงจะได้ถึงจะสำเร็จ
อ่า ครับ
ครั้งนี้ถ้าเกิดมันไม่ผ่านเนี่ยถือว่า
ครับ
เราก็ได้คำแนะนำจากกรรมการไปปรับปรุงไปพัฒนานะครับ
ครับผม
แล้วก็ อยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของดนตรีด้วยครับว่าบางคนขึ้นมาดนตรีที่ผมว่าเนี่ยหมายถึงเรื่องจังหวะเบสิกเลยฮะ
อืม
ขึ้นมาปุ๊บพอบอกให้ร้องเพลงนั้นเพลงนี้ปุ๊บ ร้องเลย ยังไม่ได้แบบตั้งจังหวะเลย
อ่าคือยังไม่มี rhythm อยู่ข้างในเลยก็มาปุ๊บก็ซัดโพล่เข้าไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
ครับผม
ยังไม่ได้ตั้งคีย์ว่าจะร้องบางทีมันจะสูงไปต่ำไปอะไรเงี้ยพอบอกปุ๊บมาร้องมาเลยอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็ก็ไปเขาเรียกอะไรมันสูงไปก็ตกม้าตายไป
ครับผม ครับ อ่า
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็มาจากเรื่องของการตั้งสติ
สำคัญมาก
สำคัญมาก
พี่แมวแนะนำเรื่องของสตินะครับ
จ้ะ
น้องๆครับตอนนี้ยังเหลือทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่านด้วยกันนะครับผมฟังเอาไว้นะครับมีใครอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมครับคุณครูรักมีไหมครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องคล้ายๆกันนะครับคือ
ครับผม
มีสมาธิหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้เชื่อว่าน้องๆก็เคยดู Audition มาแล้ว
ครับ
นะครับ ทางรายการของเราก็ก็ทั้งทุกๆภาค ตั้งแต่ใต้กลางเหนืออีสานอะไรเงี้ย
อืม
น้องย่อมจะจริงๆทุกคนน่ะต้องรู้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี ใช่ไหมเวลาดูคนอื่นร้อง เราก็จะไม่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาห่วย
อ่า
และเราก็จะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าชอบเออคนเนี้ยที่กรรมการชอบหรือได้รับการคัดเลือกจากกรรมการ ซึ่งเราก็มีมาตรฐานของเรา
ครับ
ก็อยากจะให้น้องคิดคิดตั้งสติอะว่าอย่าทำในสิ่งที่เราก็ไม่ชอบ หรืออย่าทำในสิ่งที่เราว่าเออมันมันเยินมันห่วยว่ะ
เราเห็นแล้วเรามันไม่ใช่แต่บางทีเราก็เผลอไปทำฉะนั้นสมาธิสำคัญมากแต่บางทีมันก็ยากนะครูนะผมว่าไอ้สมาธิมัน
ใช่ ใช่ ใช่เลือก เลือกเอา ใช่
ไม่ยากหรอกน้องปอไม่ยากพี่เป็ดว่าไม่ยาก
ไม่ได้ฝึกกันง่ายๆนะฮะ
มันมัน
ครูเป็ดมีวิธีมีทริคยังไงครับ
พี่เป็ดชอบความตื่นเต้นนะ
ครับ
พี่ชอบมากเลยบนเวทีแล้วตื่นเต้นแล้วบีบคั้นกดดันเนี่ยมันทำให้เราแบบสู้อะถ้าเกิดคนที่สู้นะคะมันจะปล่อยพลังออกมาแล้วเราจะทำได้ดีกว่าสิ่งที่เราเคยซ้อมในห้องซ้อมอีก
อ่า ครับผม
นึกออกไหมคะถ้าเราใช้มันเป็นแต่เมื่อกี้อย่างอย่างพูดพูดต่อต่อจากพี่รักก็คือว่า พี่มองเห็นว่าเด็กในคลิปเนี่ยเป็นเด็กที่ชิลแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมาก
อืม
แล้วเราคาดหวังเยอะ ว่าโอ้โหจะต้องออกมาดีเพราะเราดูคลิป
อ่า
เราเปิดเราเปิดช่องดูเนี่ยเราดูว่าโอ้โหเขาชิลมากเลยโอ้ยเขามั่นใจอ่ะโอ้ยเด็กบางคน create ดีมากอ่ะ
ก็ถ่ายประมาณร้อยครั้งนะฮะกว่าจะออกมา
ไม่รู้ พี่เป็ดก็เลยคาด
<laughs> ก็มีโอกาสหลายครั้งนะครู
พี่เป็ดก็เลยคาดหวังอ่ะน้องปอนึกออกป่ะวันเนี้ยแต่ว่าวันนี้ค่อนข้างผิดหวังนะครึ่งครึ่งแรกเนี่ยผิดหวังไปละ
ครับผม ฮะ ครับ อ่า โอ
ว่ามัน
้ตายละ
มันไม่เหมือนในคลิปที่เราดูอ่ะ
<laughs> ป่านนี้ไปร้องไห้อยู่ข้างหลังแล้ว
นึกออกป่ะ
ครับผม
อันนี้พูดตรงๆเลยบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ไม่จำเป็นต้องอวยใครอยู่แล้วอ่ะ
เอ่อครับครับ ครับผม
เห็นด้วย
นะคะ มันมันผิดหวังแล้วมันรู้สึกว่า
อืม
ไม่มีพลังไม่มีพลังเลยไม่มีขนาดเราอยู่กันแค่เนี้ยนึกออกไหมแต่ว่านี่โอ้โหฮอเป็นเป็นพี่ได้ยืนบนนี้นะน้องปอ
ครับ อืม
มันจะแบบ ต้องแบบว่าต้อง คือเรามาถึงตรงนี้แล้วอ่ะเราต้องแส่ดงออกมาไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันต้องแสดงออกมาบางคนยังไม่รู้จะเอามือไว้ตรงไหนเลยคือเขาดูอะไรมาเยอะแล้ว
ใช
ดูจนพี่เบื่อตัวเองอ่ะนึกออกปะ
อืม
เออ
ครับ
เลยเลยคือผิดหวังมาก
เอางี้แล้วกันนะครับ การที่เราเข้ามาได้ ห้าสิบ คนเนี่ยแปลว่าพวกเราเนี่ยจะต้องมีความสามารถนะครับ นึกถึงครั้งนึกถึงคลิปที่เราส่งมาอันนั้นเนี่ยแปลว่าอันนั้นมันต้องเป็นสุดยอดแล้วนะครับ อย่างที่ครูรักบอกนะฮะครูรักบอกว่าต้องมีสมาธินะครับ แล้วอันไหนที่เราเห็นว่าไอ้ที่สิ่งไม่ควรจะทำเนี่ยก็อย่าทำใช่ไหมครับ ครูปุ้มมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ฮะ
<laughs>
ก็จริงๆแล้วก็ทั้งหมดที่ที่กรรมการทุกท่านพูดมาเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่น้อง
ฮะ
น่าจะได้ได้เจอได้เห็น ได้เห็นตัวอย่างจากคนอื่นมาแล้วนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาคนู้นภาคนี้ ซึ่งแบบใช่มันมีทั้งดีทั้งทั้งไม่ดีที่ ที่น่าจะได้ น่าจะได้กรองมาแล้วขั้นหนึ่งอะค่ะก่อนที่จะมาถึงวันนี้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย จากเดิมที่เราตั้งเป้าไว้ว่าแบบโอ้โหวันนี้เราต้องได้เจออะไรที่มันสุดยอดอะไรเงี้ย แต่พอมาแล้วมาแผ่วๆกันหมดเนี่ย
อ่า
เราก็จะพานจะหลับเอา
อืม อ่ะ นะครับ
<laughs> ก็จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนน่ะ เมื่อขึ้นไปยืนบนนั้นแล้วมันต้ององค์ลงอะค่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ย
อืม
ทำยังไงมันก็ไม่พอ ขนาดเรานั่งขนาดกรรมการนั่งกันอยู่แถวแถวที่สองจากข้างหน้ายังได้รับกันแบบน้อยมาก
น้องที่ ครับ
แล้วคิดถึงคนข้างหลัง ถ้าสมมุติว่ามีคนนั่งกันเต็มฮอลล์เนี่ย
ครับ
คนข้างหลังคงรับไม่ไม่คงไปไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นพลังในตัวเองต้องเยอะมากๆ
เอานะครับ นะครับมาถึงขั้นนี้นะฮะอุตส่าห์ส่งคลิปกันมาแล้วนะครับที่ ยี่สิบห้า ท่านที่เหลือนี้ เต็มที่นะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราโชว์ไม่ดูแค่คณะกรรมการสี่ท่านนะครับเวลาเราคิดเนี่ยเราคิดถึงทั้งฮอเลยนะครับและน้องที่ไป ทำบุญมาเยอะเรียบร้อยไว้ยังฮะ องค์ลงไปแล้วองค์ลงวะฮะ <laughs> ยังใช่ไหมยังเตรียมตัวนะน้องทุกคนจับตามองเราอยู่นะองค์ต้องลงนะครับอย่างที่บอกกันไปนะครับตอนนี้ไปแล้วยี่สิบสามคนนะครับคือจริงๆ Audition คลิป Audition เนี่ยเข้ารอบกันทั้งหมดห้าสิบคนด้วยกันนะครับแต่ว่าถอนตัวไปละสอง นะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบสามนะฮะตอนนี้เหลืออีกยี่สิบห้าท่านด้วยกันเสร็จปุ๊บนะครับคุณผู้ชมทางบ้านครับคณะกรรมการจะนั่งดูซิว่าใครมีโอกาสได้เข้ารอบกันบ้างใครที่มีโอกาสได้มาเวิร์กช็อปกับเราในบ่ายนี้พร้อมกับน้องๆที่ Walk in ทั้งหมดอีกห้าสิบท่านที่เข้ารอบกันไปแล้วนะครับผมต้อง จับตามองแล้วก็ต้องติดตามกันนะครับเอาละครับตอนนี้ทุกคนพร้อมยังฮะอีกยี่สิบห้าท่านพร้อมยังเอ่ย
โอ้โหเป็นไงล่ะฮะ
โอเค <laughs> ไม่ได้
ฟังแค่นี้ฟังแค่นี้มันก็ฮึกเหิม
เออเอามีความฮึกเหิมหน่อยคณะกรรมการนี่โอ้โห
ครั บ
เอาทุกคนพร้อมไม่พร้อม
ครับ
ขึ้นมาเต็มที่นะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับติดตามกันต่อเลยครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนหน่อยกำลังใจเอ้าเต็มที่ วู้ เยี่ยมมากครับ ผมเองตื่นเต้นเลยครูขึ้นมาเนี่ย
ก็ก็ผมผมผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องยาก
ครับ ฮะ
ใช่ไหมที่จะมีสมาธิแล้วไม่ตื่นเต้น
อืม
แต่ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปไม่ได้คุณไม่มีวันเป็นมืออาชีพได้ครับ
ขอบพระคุณคร
ครับผัม
บเอาละครับจำไว้นะครับ
สวัสดีครับ C ศูนย์สองหก ออมครับ ฉันก็ได้แต่ถอนหายใจ และพูดว่าไม่ต้องการอะไร ทั้งทั้งที่อยากร้องและอยากตะโกนเพื่อให้เธอได้รู้ อยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่า อยากจะเป็นแฟนครับ ให้หรือเปล่า รอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้เธอจะให้เป็นแฟน อยากจะมี
ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
C ศูนย์สองเจ็ดค่ะ
สวัสดีครับ ผมพีระ C ศูนย์สองเจ็ดครับ ชื่อเล่นชื่อพีครับ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ C ศูนย์สองแปดค่ะ
สวัสดีครับ Baby My ปิยฉัตรสกุลสุวรรณนะครับ C ศูนย์สองแปด ครับ This is the moment when all I've done, when all the dreaming, screaming and screaming become one. This is the day, see sparkle and shine, when all I live for becomes mine. ชวบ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 โว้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 ใคร ใครเพ้อรำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบ เปรียบรักเราเล่น เป็นรักลอง อีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมัน ฉันนั่นเอง อยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหัวใจ เราต่างมีจิตใจด้วยกันคือรัก
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
C ศูนย์สองเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไปตามเจริญการค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุ่นค่ะ C ศูนย์สองเก้าค่ะ ไม่เคยได้เห็นน้ำตาที่เป็นของฉันใช่ไหม ที่ต้องคอยแอบแอบเอาไว้และไม่เคยร้องมันออกมา ที่เธอไม่รัก แม้เธอไม่เคยได้เห็นในสายตา สิ่งดีๆ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ C ศูนย์สามศูนย์ค่ะ
ครับ